วันนี้นะคะก็ขอต้อนรับเข้าสู่โครงการแล้วก็วัตถุประสงค์ที่เราจะดำเนินการในครั้งนี้นะคะว่ามียังไงบ้าง เราจะเป็นของเขตพื้นที่พระประแดงนะคะตำบลบางพึ่ง ค่ะของสมุทรปราการนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะจัดกิจกรรมเป็น กิจกรรมที่ 3 ในโครงการนะคะ ชื่อประชุมนะคะก็คือ ประชุมพัฒนากระบวนการชุมชนจัดการตนเองแล้วก็STEMI นะคะ โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราพบกับท่าน
เป็นการเรียนรู้แบบมีความสุข ก็เพราะว่าสิ่งที่เรากำลังจะเรียนรู้เนี่ย เราจะเอาไปใช้ประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตัวเราเอง กับครอบครัวเรากับคนที่เรารัก และอานิสงส์เอาไปใช้กับคนในชุมชนของเรา เชื่อว่าชาว บางพึ่งทุกคน ชาวอำเภอพระประแดง ไม่มีใครอยากให้คนที่เรารัก หรือแม้กระทั่งตัวเราเอง คนในครอบครัวเราคนที่เรารู้จัก ต้องเสียชีวิตกระทันหัน ใช่หรือไม่ ถึงวันนั้นน่ะใครๆก็ล้างไว้ไม่อยู่หรอก แต่ถ้ายังไม่ถึงวันนั้น ทำยังไงจะให้เราอยู่อย่างปลอดภัย เราสามารถระดมสรรพกำลัง แล้วลดอัตราตาย ด้วยโรคทั้งสองเลยค่ะ แต่ไม่มีของฟรีบนโลก เอาองค์ความรู้มาดูแลคนในชุมชน และเกิดระบบการดูแล เป็นอันดับ2ของโลกนะคะรองจากมะเร็ง รุนแรงไหมคะ รุนแรงการเสียชีวิตหลอดเลือดสมองจะเพิ่มสูงขึ้น และในปี 63 เนี่ยนะคะเป็น
อะค่ะ
ย้ำค่ะ
ก็จากพฤติกรรมการกินการบริโภคอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เกิดจากบางทีคนไข้มาล่าช้าไม่ทันเหตุการณ์เพราะว่าไม่แน่ใจในอาการที่เป็นอยู่
ไม่มีของฟรีบนโลกใบนี้ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงเป็นโครงการที่ ให้มาอยู่ที่ เราเลยเรียกแพทย์วิทยากร
ค่ะไม่แน่ใจอาการที่เป็นอยู่ว่าอาการอย่างนี้อย่างนี้มันจะใช่ไหม
นะคะ ซึ่งมีประสบการณ์ในการดูแลผู้ป่วยหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมอง
ก็คือบางคนจะรอเวลา ซึ่งตรงนั้นมันรอไม่ได้เนาะซึ่งการรักษาตรงนี้ก็คือว่ามาโรงพยาบาลเร็วที่สุดเท่าไหร่ก็คือรอดเร็วเท่านั้น
ให้พี่ๆได้รู้และเข้าใจ แล้วองค์ความรู้มาดูแลตัวเองเอาองค์ความรู้มาดูแลคนในครอบครัว เอาองค์ความรู้มาดูแลคนในชุมชนและเกิดระบบ
โอกาสรอดมีสูงอะค่ะซึ่งของหลอดเลือดสมองก็คือไม่เกิน4
การดูแล
ชั่วโมงครึ่งเนาะก่อนถึงโรงพยาบาลเพื่อที่จะให้ยา
ของผู้ป่วยอย่างมีประสิทธิภาพทำให้ผู้ป่วยได้เข้าถึงบริการและลดอัตรา
ค่ะแล้วก็หลอดเลือดหัวใจก็เหมือนกันค่ะ ซึ่งอาการตรงนี้ก็จะเป็นโครงการพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉิน
ตาย เนาะ ตรงนี้
อย่างไร้รอยต่อก็คือในเรื่องของ
เราใช้ชื่อโครงการศึกษาวัตถุประสงค์ของระบบการแพทย์ฉุกเฉินสำหรับผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุเน้นผู้สูงอายุเนาะก็คือในเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองแล้วก็หลอดเลือดหัวใจอะค่ะ
นะคะ กลุ่มเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองและหลอดเลือด
เพื่อที่จะได้เข้าถึงระบบการรักษาที่ทันท่วงทีตรงนี้ก็คือ
และโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน
ค่ะ
เนาะ
โดยเราเลือกที่ของ
ตรงนี้แบบไร้รอยต่อ
ตำบลบางพึ่งพระประแดงเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ก็คือว่ามีการดำเนินงานผู้สูงอายุ
ศัพท์แพทย์เราบางทีท่านก็ไม่อยากจำ อายุหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจ แบบไร้รอยต่อ
ที่
คำว่าไร้รอยต่อก็คือ
มีความครอบคลุมคือถือเป็น best practice ของจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ไม่มีอะไรจะ มาขัดขวาง ถ้าเราจะเอาผู้ป่วยเข้าสู่กระบวนการ
ในการบริหารจัดการตรงนี้ก็คือบุคลากรเจ้าหน้าที่มีความพร้อมมีความรู้แล้วก็
รับการรักษาให้เร็วที่สุดเนาะมันต้องแข่งกับเวลา
อสมมีศักยภาพในการที่จะลงพื้นที่ในการที่จะประเมินเบื้องต้นเพราะว่าอสมนี่ก็คือถือว่าเป็นหมอคนที่หนึ่งเนาะ
นะคะ อันนี้คือชื่อโครงการ ไร้รอยต่อ ซึ่งวันนี้สมุทรปราการเองนะคะมีการทำงานร่วมกันกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน
หมอคนที่หนึ่งในการที่ จะเข้าถึงผู้ป่วยได้ก่อนที่จะเป็นหมอคนที่ 2ที่3 ต่อ
กับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการกลุ่มควบคุมโรคติดต่อของศรีอยุธยา
ซึ่งในการอบรมครั้งนี้จะเป็นในกิจกรรมที่ 3นะคะ
และโรงพยาบาลสมุทรปราการ นะคะ
กิจกรรมที่3ก็คือในเรื่องของชุมชนจัดการตนเอง
ที่จะมา ดำเนินการร่วมกันในการพัฒนาระบบ
ซึ่งก่อนหน้านั้นโครงการของเราก็ครั้งที่2 เราก็คือแจกแบบประเมินให้อสม
นะคะ สิ่งแรกที่อยากให้พี่รู้ก่อน
ไปประเมินกลุ่มผู้สูงอายุค่ะที่เป้าหมายก็คือ 328 คน ของพระประแดงค่ะ 328 คนตรงนี้แล้วก็วันนี้เราจะมาให้ชุมชนจัดการตนเองโดยการคืนข้อมูลจากที่เราไปสำรวจมาจากที่สำรวจผู้สูงอายุมาว่าเขามีความเสี่ยงอะไรมั่งในเรื่องของทั้งเรื่องการสูบบุหรี่การดื่มแอลกอฮอล์การออกกำลังกายแล้วก็ความรู้ในการความรู้เกี่ยวกับโรคสองโรคหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจตรงนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะเพื่อที่จะมาพัฒนาแล้วก็มาสอนให้เขาได้รู้ว่าอาการสัญญาณเตือนอะไรโดยสื่อตรงนี้เราก็จะมีแผ่นพับ ให้แล้วก็มี warning sign ซึ่ง warning sign ก็คืออาการเตือนที่ต้องเฝ้าระวังค่ะ 1 2 3 4 ตรงนี้ก็คือที่จะถ่ายทอดให้ตรงนี้ด้วยค่ะแล้วก็ของที่อนามัยบางพึ่งก็จะ เป็นคลิปเพลงเป็นเพลงอะค่ะคือน้องน้องเขาจะทำเพลงเกี่ยวกับสโต๊กเป็นเพลงที่เข้าใจง่ายอะค่ะเพื่อที่ถ่ายทอดให้ผู้สูงอายุฟังค่ะก็จะมีคำที่เข้าใจง่ายตรงนี้ให้เขาได้เปิดฟังค่ะ
ครับ จากจำนวนอสมที่อยู่ในเขตลาดหลวงเทศบาลลาดหลวงทั้งหมดเนี่ย จะมีการอบรมเป็นรุ่นๆต่อไป
ใช่ค่ะแล้วกิจกรรมที่6คือกิจกรรมที่ 6 ก็คือเราจะอบรมอสมอีกรอบหนึ่งคือจะอบรมอสมรอบหนึ่งเพื่อที่จะมาให้ความรู้แล้วก็จะมีการสอนในเรื่องของการ CPR การใช้เครื่อง AED อีกค่ะค่ะซึ่งเป็น plan ที่จะทำต่อเนื่องจากตรงนี้ค่ะ ค่ะ
โอเค
พี่ท่านเรียนเชิญเลยไหมคะ?